เจอส่วนใหญ่จะไม่ใช่นะครับแบบนี้เนื้อถึงเนื้อใช่นะครับต้องแบบนี้นะครับมีความเก่าเนื้อนุ่มนะครับมวลสารครบครบนะครับนี่เม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับ องค์ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ ปู่นาคนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังตาแผ่นดินนะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้ม
คมคมลึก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 ดูง่ายเลย
เนื้อเนี่ยพี่เล่นให้ถึงยุคแบบเนี้ยนะครับจบเนี่ยเล่นเนื้อถึงยุคจบแล้วนะครับปีเก้าห้าเขาชัดเจนอยู่แล้วเล่นง่ายนะเปิดแรกมาเวลาเดินพี่ขอบคุณครับพี่โน้ต เอ็น ซี นะครับ
ไปค่ะ
มาครับเปิดแรก
เปิดแรกมาเวลาเดินนะคะพี่จ๋า
องค์นี้นะครับคือสมเด็จหลังตาแผ่นดินหลวงปู่นาควัดระฆังองค์นี้สวยสมบูรณ์มากพี่ สวยสมบูรณ์มากนะครับเนื้อหามวลสารนี้จัดจ้าน
สองพันบาทมาแล้วพิมพ์สมเด็จจะแพงกว่าครับ
มาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายค่ะ
โหแล้วพี่ดูเนื้อดิ
มาที่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย พี่มาที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะพี่อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะพี่ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋ามาที่ สองพันเก้าร้อย บาทแล้ว
สองพันเก้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับพี่เอาละโวยเอาละวาเนื้อนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับนี่องค์นี้เข้มๆเลยนะเท่าไหร่นะแอส
สองพันเก้าร้อย บาทตอนนี้พี่ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋าตอนนี้นำมาที่ สองพันเก้าร้อย บาทที่พี่พรชัยมาที่ สามพัน บาทอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้ายค่ะ อยู่ที่ สามพัน บาทพี่ตอนนี้ สามพัน บาท สามพันหนึ่งร้อย บาทพี่มาที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทพี่หลังตาแผ่นดินนะคะพี่จ๋ามาที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทพี่ราคาสุดท้าย
โห องค์นี้สวยนะครับงัวตายควายล้มเลยนะพี่
ต่อไปเป็นหมื่นคงหาของไม่ได้ครับตาแผ่นดิน
เท่าไหร่นะแอนราคาสุดท้าย
อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย มาที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทพี่ตอนนี้ราคาท้าย สามพันหนึ่งร้อย มาที่ สามพันสามร้อย บาทมาที่ สามพันสามร้อย บาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้หลวงปู่นาควัดระฆังที่แท้ทรูมาที่ สามพันสามร้อย บาทนะคะพี่จ๋าราคาท้าย สามพัน เรียบร้อยปิดไปแล้วค่ะ
ปิด ไปที่
ปิดไปแล้วนะคะพี่จ๋าเรียบร้อยปิดไปในราคา สามพันสามร้อย บาทตัวที่เพชรรุตนะคะพี่จ๋าพี่ภาษาสามพันห้าบอทันเดอร์ขอบคุณครับ เฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่ชาย
ให้อีกองค์นะปู่นาค องค์นี้เนื้อจัดมาก องค์นี้เนื้อจัดมาก เดี๋ยวไปประมูลพ่อเงินกันต่อวันนี้นะครับ
เนื้อเก้าแตกรายงานมวลสารเยอะดูง่าย
องค์นี้มีจานพี่ องค์นี้ผมว่าพิเศษสุดๆอ่ะ บอลแบบเนี้ยนะ บอลแบบเนี้ยนะพี่น้องบอกเลยนะครับ พี่เอาไปดูนุ่นได้เลยนะ คุณแผนปู่ทิมวัดชะอาวัดละหารไร่เนี่ยนะครับบอลแบบนี้แหละ นะ ชุดนี้ต้องบอกว่า สุดนะครับสุดจริงอ่ะ
ใช่มีจานมือหลวงปู่
ใช่รายการ อองค์นี้สวย จานหลวงปู่นาคครับอันนี้ น้องวิเคราะห์มาแล้วนะครับแล้วก็จำได้ด้วยเพราะว่าจานท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เดี๋ยวนะ มันจะมีบอกอยู่ บางอันท่านจะทำใส่นี่ไว้ เนี่ยจะเป็นจานตัวม้วนตัวนี้ เห็นไหมครับปู่นาควัดระฆัง นะครับ อันนี้เป็นบอลเดียวกับปู่ทิมนะครับละหารไล่อยู่ต้นๆท่านน่ะ เนี่ยเป็นบอลนะดูไว้นะครับบอลแท้ๆน้องประมูลให้สามสิบวินาทีครับสมเด็จหลวงปู่นาคนะครับหลังจาน นี่เป็นตัวอุด้านบนเนี่ยเป็นตัวคล้ายๆตัวนะนะของท่าน นะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ สามสิบวินาทีนะพี่พิมพ์คำว่าเริ่มไปแล้ว <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยมีวันนี้อ้าวไปครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินนะคะพี่จ๋า ลุยค่ะ มาแล้วค่ะพี่จ๋าสองพันบาทเวลาเดินค่ะพี่ มาที่สองพันบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้หนึ่งพันห้าร้อยไม่ทันแล้วนะคะพี่เดซิตอยู่ที่สองพันบาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้ายค่ะ ห้าพันก็ไม่แพงมีจานปูนะ
ลงบอลด้วยเนื้อดำด้วย
ใช่
เท่าไหร่นะ
อยู่ที่สองพันบาทนะคะพี่ราคาสุดท้ายค่ะ มาที่สองพันบาทนะคะพี่ตอนนี้
สวยด้วยพี่องค์เนี้ย
บอลเก้าจานมือชัดๆ
นะครับ ใช่
อยู่ที่สองพันบาทพี่ราคาสุดท้ายพี่บอลที่สองพันบาทราคาสุดท้าย
สองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
สองพันบาทตอนนี้พี่พี่คะนิกรนะคะพี่เอาแล้วมาที่สองพันบาทมาที่สองพันหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่จ๋า หนึ่งร้อยจะเป็นเหตุกันหรือไม่พี่มาที่สองพันหนึ่งร้อยบาทนะพี่ตอนนี้สุดจริงองค์นี้ไม่ธรรมดา
โอ้พี่ แล้วมีจานด้วยครับพี่องค์นี้มีจานด้วยนะ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับใครจะได้ไปมาดูกันจานรายการนี้ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทมาที่ สองพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองพันสองร้อย บาทแล้วอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับปูนาค วัดระฆังครับ
มาที่สองพันหนึ่งร้อยมาที่สองพันสองร้อยพี่ที่สองพันสองร้อยนะคะพี่จ๋าราคา สุดท้ายนะคะพี่จ๋าปิดไปแล้วค่ะ
ปิด ไปที
เทีย่บกับมีจานหลวงปู่ด้วยนี่พี่เบามาก
โอ้โหพี่ สวยองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะ
ปิดไปเรียบร้อยนะคะพี่จ๋าปิดไปในราคา สองพันสี่ร้อยบาททวนนะคะที่พี่พันธ์ขอบพระคุณค่ะ
อ้าววันนี้ ผงกระดูกผี นะครับวัดโพ มา เหนื่อย
ขอบคุณครับ
องค์นี้เป็นผงกระดูกผีวัดโพนะครับนี่ เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับสามชั้นนะ สวัสดีพี่พันธุ์พึกครับสวัสดีครับพี่ อันนี้หลังเป็นหลังหูไห่นะครับนี่ เขาเจาะไว้แขวนนะ
ใครที่ผงกระดูกผี แขวนแล้วรวย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินนะคะพี่พี่จ๋าสามสิบวินาทีพี่ นานๆจะได้มาสักองค์พี่จ๋าเอาห้าพันบาทขอบพระคุณครับพี่มนชัยไปจ้า มาที่ห้าพันบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้ห้าพันบาทพี่มาที่หกพันห้าร้อยบาทค่ะ อยู่ที่หกพันห้าร้อยบาทนะคะพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋ามาที่หกพันเก้าร้อยบาท
ผงกระดูกพี่วัดโพพี่เท่าไหร่นะ
หกพันเก้าร้อยบาทนะคะพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายพี่จ๋ามาที่แปดพันบาทจ้าอยู่ที่แปดพันบาทนะคะพี่ตอนนี้เจ็ดพันไม่ทันแล้ว มาที่แปดพันบาทราคาสุดท้าย
มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับนาฬิกาดังแล้วพี่
สองหมื่นกว่าถึงสองหมื่นครับวัดโพ
มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย ใครจะได้ไปมาดูกันจัดรายการนี้
มาที่แปดพันบาทนะคะพี่ตอนนี้ที่แปดพันบาทที่พี่นามาที่แปดพันบาทมาที่แปดพันสองร้อยบาทค่ะมาที่แปดพันสองร้อยบาทเหนือจะสวยมากมาที่แปดพันสองร้อยมาที่แปดพันสามร้อยบาทนะพี่อยู่ที่แปดพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่แปดพันสามร้อยบาทนะคะพี่
โอ้โหพี่
ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋า
สมเด็จ ผงกระดูกผีวัดโพเท่าไหร่นะ
แปดพันสามร้อย แปดพันสามร้อยแปดพันสี่ร้อยบาทมาที่แปดพันสี่ร้อยพี่มาที่แปดพันสี่ร้อยบาทรับเลยเขาปิดขึ้นเท่านั้นนะคะพี่จ๋าหลุดมือไปเสียดายแย่รักมือใช้ค่ะพี่เดนมาที่แปดพันสี่ร้อยนะคะพี่ปิดไปแล้ว
โหเหลือจะเชื่อ ปิดไปที่
เอาเรียบร้อยค่ะปาดกันแล
โอ้โห้พี่
ว ปิดไปใน ราคา เก้าพัน บาททวนนะคะพี่จ๋าที่พี่สุชาติชอบพระคุณค่ะ หมื่นสองร้อยไม่ทันนะคะพี่จ๋าทนไม่ไหวใช่ไหมพี่ขอบคุณครับ
โหพี่ต้องบอกว่า พี่สุชาติเป็นลูกค้าใหม่ไหมครับพี่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่น้องต้องขอให้พี่แอดไลน์ให้ด้วยนะครับนี่ องค์เนี้ยนะครับเนื้อนี่เนื้อหานี่สุดๆเลยนะ จะเป็นลม
เด่นทางโชคลาภการพนันยิ่งดีครับ พระก็สวยทองก็หนาครับทองก็ต้องมีสองหมื่นแล้ว
อ่ะเอานี้ให้ ตุ๊กตาวัดพลับดูง่ายๆองค์นี้ เนื้อโคตรสวยเลยพี่องค์เนี้ย ตุ๊กตาวัดพลับไข่จิ้งจกนะครับนี่ น้องประมูลให้สองนาทีครับอันนี้ทันยุคสมเด็จโตนะครับนี่เป็นตุ๊กตาวัดพลับ เป็นพระที่โด่งดังนะครับอีกหนึ่งพระผงที่มีชื่อเสียง นะครับใครก็อยากได้ไปแขวน โหแล้วดูเนื้อองค์นี้พี่
เนื้อแบบนี้แท้เลยครับ
อยากแกะกรอบมากเลย มองเนื้อไม่ค่อยถนัดอาจจะพยายามซูมใกล้ๆพี่ๆดูแล้วกัน ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับนี่เนื้อนุ่ม เนื้อจะมีความนุ่มนุ่มหนึบนะครับมีความธรรมชาตินะ อ่าแบบนี้ เนี่ยเล่นแบบนี้เล่นง่ายจบง่ายนะครับ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ สองนาทีพี่ตุ๊กตานะครับวัดพลับไปครับ พิมพ์เริ่มไปแล้ว
ตุ๊กตาวัดพระนะคะพี่จ๋าเปิดแรกมา เวลาเดินนะคะพี่จ๋าสวัสดีพี่ดุมด้วยนะคะพี่จ๋าหนึ่งหมื่นบาทแรกมาแล้วค่ะพี่แบงค์
โอ้โหพี่ เนื้อเนี่ยนะพี่นะเนื้อแบบนี้นะถ้าเป็นบางคุณพรมนี่ซื้อได้เลยแท้เลยนะครับนี่ดูความเก่าครับ เนื้อเกาะกันเป็นไตหมดแล้วนะครับสองนาทีนะพี่ตุ๊กตาวัดพลับนะครับโอ้ยดูด้านหลัง
สมเด็จโต มาที่หนึ่งหมื่นบาทพี่จ๋ามาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
ดูความธรรมชาติครับพี่ด้านหลังเห็นไหมครับนี่ มวลสารต่างๆเนื้อหานะครับคลายตัวเซ็ตตัวนี่ ดูคราบกรุนะครับนี่แน่นหมดแล้วเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะคะพี่มาที่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่จ๋าตอนนี้ราคาขายมาที่หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะ
สวยมาก น้องก็ไม่ได้สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้มานานแล้วนะ นะครับเจอส่วนใหญ่จะไม่ใช่นะครับแบบนี้เนื้อถึงเนื้อใช่นะครับต้องแบบนี้นะครับมีความเก่าเนื้อนุ่มนะครับมวลสารครบครบนะครับนี่เม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับอ่าเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมวลสารต่างๆที่ท่านใส่เข้าไป นะครับนี่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายนะพี่จ๋ามาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทค่ะวัดพับถึงยุคครับกรุชัดเจ
โอ้ย พี่เอ๋ยพี่จ้าพี่จ้าพี่เอ๋ยองค์นี้นะครับนี่ต้องบอกว่า
น
เดิมเดิมดูง่ายๆตุ๊กตาวัดพลับนะครับโอ้โหพี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย
ใช่ครับเนื้อยังกับวัดระฆังเลยพี่เขาเป็นพระที่สร้างในยุคเดียวกันโอ้โหพี่ดูความเก่า
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาทนะพี่ตอนนี้
นาฬิกาดังแล้วพี่โอ้โห
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาทแล้วมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยอันนี้ชนกันแล้วพี่จ๋าหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่น
โอ้พี่ เปลี่ยนมือองค์นี้ไปนะครับผมไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะกว่าจะหมุนเวียนกลับมาอีกนะครับสำหรับตุ๊กตาวัดพลับ นะครับสวยมากงามมากพี่องค์นี้เท่าไหร่ครับราคาสุดท้าย
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยวัดระฆังก็เนื้ออย่างนี้ครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะพี่ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋ามาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้าย
สวย องค์นี้เนื้อนุ่มสวยมากนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋าเหนือจัดการมาครับดูง่าย
โอ้พี่
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋าหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะตอนนี้
โหไม่น่าประมูลเลย
พิมพ์ปิดไปแล้วนะคะพี่จ๋ารายการนี้เรียบร้อย ปิดไปแล้วนะคะพี่จ๋าปิดไปใน ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาททวนนะคะพี่จ๋าที่พี่พัชระครับผม
ขอบคุณครับพี่ชาย เสียดายนะ องค์นี้
หนึ่งหกพันหนึ่งเจ็ดห้าไม่ทันจ้าขอบคุณครับ
ทำเป็นเล่นไปเถอะ โอ้โห
พี่นัทนันพี่เจร้อยพี่พีพี่เลพี่พันพี่ประเสริฐใจพี่สนิเกตพี่วันเจริญพี่ธนาพี่พัชระพี่พี่โอเคกันมาแล้ว
กีบบัวเนื้อพิเศษเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ เนื้อแดงแบบเนี้ย เป็นเนื้อที่ทำพร้อมกับนะครับเจ้าสัวท่าน นะครับแต่เนี้ยจะเป็นพิมพ์กลีบบัว นะครับเนื้อแดงเนี่ยนะครับถ้าพี่ดูเนื้อนี้นะครับก็จะเหมือนกับเนื้อเจ้าสัว นะครับหลวงปู่บุญที่องค์เป็นล้านนะนะครับนี่ท่านสร้างทั้งพิมพ์เจ้าสัวแล้วก็พิมพ์กลีบบัวนี้ นะครับนี่คือพระนะครับแนวหน้าของจังหวัดนครปฐม กลีบบัวเนื้อแดงนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับเนี่ยเนื้อเดียวกับเจ้าสัวท่านเลย นะครับเจ้าสัวองค์ละล้านกว่าบาทนะ นะครับสวยๆนะองค์ละล้านกว่าบาทนะครับนี่โอ้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยเมื่อยไปหมดเอ้า สวยด้วยนะพี่ ทองเนี่ยผมไม่ได้โฟกัสเลยผมบ้องตรงนะ พระองค์เนี้ยนะผมโฟกัสนะครับ ที่องค์พระเลย เพราะกีบบัวเราเจอเนี่ยทั้งปีทั้งชาติเนี่ยนะครับไม่เนื้อ ไม่เนื้อ ผงก็เนื้อเมกะพัดนะครับแต่เนื้อแดงเนี่ย พรีเมียมจริง นะครับหนึ่งใน ห้าร้อยองค์ด้วยซ้ำ ในชีวิตการเล่นพระผมเพิ่งเจอองค์ที่สองนะ นะครับ เนื้อจะเหมือนเจ้าสัวเลยนะครับเจ้าสัวท่านก็เนื้อแบบเนี้ย นะครับแล้วถ้าเจ้าสัวเป็นเนื้อแดงเนี่ยยิ่งแพงใหญ่เห็นไหม อ่า นะครับอันนี้เป็นกีบบัวที่สร้างพร้อมกับเจ้าสัว โอ้โหพี่ แนวหน้าเลยนะครับอันนี้น้องประมูลให้ สองนาทีครับรายการนี้พิมพ์คำว่าเริ่มไปแล้ว
สองนาทีนะคะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่พี่
โห ทองนี่เลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับเอาไปแขวนได้เลยนะ
เหนือเทียบเจ้าสัวท่านได้องค์หลักล้าน สองนาทีนะคะพี่
ไม่ได้เทียบ ต้องใช้คำว่านะครับพระเข้าสร้างพร้อมกันนะครับอ่าเป็นพิมพ์กีบบัว นะ มาครับเปิดแรก
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะพี่จ๋าเวลาเดินค่ะ
อย่าไปบอกว่าเทียบพี่นะครับพระเขาสร้างพร้อมกันเลยนะอันนี้จะเป็นพิมพ์กีบบัวจะมีพิมพ์กีบบัวพิมพ์เจ้าสัวนะครับกีบบัวเนี่ยจะมีกีบบัวเล็กกีบบัวใหญ่อีกนะครับอ่าสร้างพร้อมกัน มาที่เท่าไหร่แล้ว
อยู่ที่สองหมื่นบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้
ได้สู้ครับพี่นี่ได้สู้นะเท่าไหร่นะแอด
สองหมื่นบาทสองหมื่นสามพันบาทพี่จ๋าตอนนี้มาที่สองหมื่นสามพันบาทมาที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทตอนนี้ที่พี่บอกราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋า อยู่ที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่ตอนนี้มาที่สองหมื่นแปดพันบาทค่ะ
ที่อาบเมกะพัดเนี่ยนะครับเพราะว่าบางที นะครับชาวบ้านเขาเอาของมาใส่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทองคำก็ดีนะครับตะเกียงเศษตะเกียงลานนะครับมันก็จะมี อ่าตะกั่วพอตะกั่วเนี่ยนะครับมันอยู่กับโลหะพวกนี้มันจะลอยตัวขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นเมกะพัดแบบนี้เท่าไหร่ครับราคาสุดท้าย
สวยริมต้องมีริมแสนองค์นี้มาที่สามหมื่นบาทมาที่สามห หมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่มาที่สามหมื่นห้าพันห้าบาทห้าร้อยนะคะพี่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นสี่ไม่ทันแล้วนะคะพี่จ๋า มาที่สามหมื่นหกพันบาทค่ะ
องค์นี้น้องบอกเลยนะครับ ผมท้ายพี่ห้าเลยนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับน้อยมากนะครับเนื้อแดงเนี่ยนะครับที่สร้างพร้อมกับเจ้าสัวท่านเนี่ยเท่าไหร่นะราคาสุดท้าย
อยู่ที่สามหมื่นหกพันบาทมาที่สามหมื่นหกพันสามร้อยบาทนะคะพี่ มาที่สามหมื่นหกพันสามร้อยนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้าย
โอ้จะช็อก หักทองไปสองหมื่นพระเหลือหมื่นกว่าบาทพี่ห้าวินาทีสุดท้าย
ไม่เลิกว่าหกหมื่นเช้าได้
ไม่น่าวู่วามใจร้อนเลยมา
มาที่สามหมื่นหกพันสามร้อยสามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นหกพันห้าร้อยพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายสามหมื่นหกพันหกร้อยบาทนะคะพี่สามมาที่สามหมื่นหกพันหกร้อยบาทมาที่สามหมื่นหกพันแปดร้อยบาทค่ะมาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว
พี่ ผมบอกเลยนะครับมาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทราคานี้โคตรถูกพี่เนื้อแดงด้วย นะครับเนื้อแดงเนื้อเดียวกับเจ้าสัวท่านเลยเท่าไหร่นะแอด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่ตอนนี้พี่พันมาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทมาที่สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยบาทมาที่สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้ายค่ะ
ใคร อื้อหือ
สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยพี่สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทมาที่สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้
โอ้เสียดาย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ไม่น่าใจร้อนเลยแบงค์เมืองการ
มาที่สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะพี่ราคาสุดท้ายนะคะพี่จ๋าพิมพ์ปิดไปแล้ว
ดีนะเขียนราคาใส่มือไว้เนี่ย ปิดไปที่
ปิดไปแล้วนะคะพี่จ๋าเรียบร้อยปิดไปใน ราคา สามหมื่นเก้าพันบาททวนนะคะพี่จ๋าที่พี่สุทธิเกียรติขอบพระคุณค่ะที่พี่ใส่ราคามานะคะ สามหมื่นเก้า
คุณต้องเขียนไว้หกหมื่นไม่ไหวพี่ ไม่ไหวนะองค์นี้ไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ไหวราคานี้